เบอร์ลิน ปี 1933
หยุดนะ นี่พวกเราทำอะไรผิดงั้นเหรอ
แกโดนจับคาหนังคาเขาด้วยแนวคิดสีแดงไงเล่า
โอ้โหเจ๋งดีโอ้ย
<laughs> หลังจากหลายปีมานี้ ในที่สุดเยอรมนีแห่งนี้ก็ได้กลายเป็นเยอรมันอีกครั้ง หนุ่มน้อยฮิตบอลคนนี้คงภูมิใจน่าดู
หน้าบึ้งเชียว มีอะไรจะพูดไหมฮิตบอล
ไม่ครับ ไม่ พูดได้เลยครับครูใหญ่
ผลการเรียนของฮิตบอลนั้นค่อนข้าง เรียกได้ว่า แย่แย่
โอ้ เรา ขอโทษด้วยจริงๆนะครับครูใหญ่ รับรองว่าเราจะ
ช่างมันสิผมเบื่อเต็มทนแล้วกับไอ้โรงเรียนกระจอกเนี่ย
ฮิตบอลพูดดีๆลูก
และรอบนี้ผมตั้งใจจะทำตามความฝันสูงสุด ผมจะกลายเป็นศิลปิน
ศิลปินงั้นเหรอ ให้ตาย นี่แกอยากไส้แห้งหรือไง ฉันต้องอุดหนุนแกด้วยไหม หืมแหมใช่สิ ไอ้ลูกบังเกิดเกล้าเสงเคงนี่
อดอล์ฟลูกรัก ฟังแม่นะ
ป๋ามาไม่เข้าใจอ่ะ ผมอยากเป็นศิลปินมาตลอด แม้จะต้องอยู่ด้วยเศษเนื้อชนิดเซลล์เก่าๆก็ตาม
โอ้อดอล์ฟ
มาเชื่อผมนะ ผมจะไปเวียนนาและผมจะต้องสอบติด
โอ้ ลูกรักนั่นมัน ยอใช่ไหมลูก
ไม่มาม่านั่นคือภาพเหมือนของมาม่าตั้งหาก
<laughs> แน่นอนอดอล์ฟแม่เห็นแล้ว
ปี 1907 ในสถาบันวิจิตรศิลป์
ต่อไป พระเจ้านั่นมันคือขยะ
ฮะ
แหมเด็กม.ปลายว่าหรือยังไงกันเนี่ยฮะ
ไม่หรอกเขาเรียนไม่จบด้วยซ้ำ
นี่ฟังนะไอ้พวก
<laughs>
ไอ้ สถาบันงี่เง่าพวกคนเฮงซวยโง่เอ้ย โอ้ให้ตายผีเสื้อฉัน
ปี 1913 ภาพโปสการ์ดแลกกับของกิน
คอมมิวนิสต์ พวกมันจ้องจะยึดครองเรา พวกมันเกลียดเราเพราะว่าเราเหนือกว่า กระจอกมาก
ที่พูดมามีหลักฐานไหม
หลักฐานเหรอก็อยู่นี่ไง แกไอ้เล่ร่อน รู้ไหมว่าทำไมแกถึงได้จน นี่แก มีพรสวรรค์นะเนี่ยเปี่ยมด้วยความฝันที่อยากวาดลาออกมาให้ดูเหมือนจริงเป็นเหยื่อโทษพวกมันซะอย่าได้โทษตัวเอง
โอ้ว้าวความคิดดีจังเลยฮะ
ว้าวแกเข้าใจด้วยคนอื่นๆคิดว่าฉันมันบ้าแถมเสียสตินี่เพื่อนเอ๋ยรู้ไหมว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกำลังเกิดขึ้นอยู่นะตอนนี้นะ
สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเหรอชื่อนี้ฟังดูดีจัง
โอ้ถ้าฉันเป็นหนุ่มเหมือนแกฉันคงสมัครเข้าร่วมกองทัพไปแล้ว
ไม่ผมจะทำเองผมจะสู้เพื่อเยอรมนี
ออสเตรียเพื่อน
ผมไม่ค่อยชอบเรื่องออสเตรียฮังการีเท่าไหร่เยอรมนีดีกว่าเป็นไหนๆเลย
ฟังให้ดีนะพวกแกเล็งไปที่ชาวอังกฤษและปัง <laughs>
ผมรอไม่ไหวแล้วที่จะฝึกกับเจ้านี่
ฝึกเหรอโอ้แกจะเป็นคนส่งสารต่างหากไอ้หนู
โถ่แม่ย้อย
ปี 1918
โอ้พระเจ้าดีที่คุณฟื้นค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
คุณถูกยิงตาบอดชั่วคราวโดนแก๊สมัสตาร์ดโจมตีเยอรมนีแพ้สงคราม
เยอรมนีแพ้เหรอบ้าเอ้ยสองคำนี้มันไม่ควรมาอยู่ด้วยกันได้
ไม่เชื่อก็ไปดูข้างนอกสิคะ ดันทำตามซะด้วย
ไม่ นี่มันไม่จริง นี่มันยอมรับเรื่องนี้ไม่ได้เราคือเยอรมันเราดีที่สุดทั่วโลกจะมาทำให้เราอับอายแบบนี้ไม่ได้ เราต้องสู้กลับเดี๋ยวนี้ให้พวกมันรู้ว่าเราเป็นใคร อะไรแล้วพวกนายว่ายังไงล่ะ
บราโวมิสเตอร์ฮิตบอลนี่เป็นการกล่าวสุนทรพจน์ที่เฟี้ยวที่สุดเท่าที่ผมเคยฟังมาเลย
พวกนายเป็นใคร
พวกเราคือสมาชิกของพรรคแรงงานเยอรมัน
เราคือกลุ่มชาตินิยมต่อต้านแวร์ซายรวมไปถึงพวกลัทธิมาร์กซ์คอมมิวนิสต์และวัคซีนด้วย
คุณเป็นนักพูดที่มีไฟมากเลยมิสเตอร์ฮิตบอลพวกเรามีความคิดเดียวกันทำไมไม่มาร่วมกันล่ะ
นี่เราเริ่มรับคนจากโรงพยาบาลจิตเวชแล้วเหรอเนี่ย
นี่คือฮิตบอล
เราคิดว่าเขาน่าจะเป็นส่วนเสริมที่ดีของพรรค
ในเมื่อเรามีเป้าหมายเดียวกันผมมีแผนที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้ดีขึ้นตลอดไปเลย
ไหนว่ามาเด้
เราจะลงเล่นการเมืองในนามของพรรคนาซี
เพิ่งเข้ามาก็เปลี่ยนชื่อพรรคซะแล้ว
วิธีโน้มน้าวที่ดีที่สุดคือการใช้ประโยชน์จากอารมณ์ของพวกเขาเองพวกเราแพ้สงครามไปแล้วไม่ว่าใครก็ต่างมีความขุ่นเคืองสะสมอยู่ มาปลุกปั้นมันกัน
โอ้โหพวกนี่มันบ้ามากๆเลยเฮ้ยแต่ฉันชอบนะ
ผมรู้ว่าพวกคุณเบื่อหน่ายกับความอับอายทั้งหลายที่เรากำลังเผชิญอยู่ ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำความไม่มั่นคงทางการเมืองไหนจะเงินเฟ้อถึงเวลาที่เรื่องนี้ควรหยุดได้แล้วสักทีหนึ่ง
เย้ เยี่ยมเลย
เราในฐานะพรรคนาซีจะทำให้แน่ใจว่าเราทุกคนจะไม่มีวันต้องเจอเรื่องแบบนี้อีก
เย้
เยอรมนี
ใช่
เย้
เราจะฟื้นฟูทุกอย่างให้กลับมาเป็นระเบียบและถูกต้องและผมจะทำให้เยอรมนีเป็นเยอรมันอีกครั้ง
เยอรมนี เยอรมนี เยอรมนี
ท่านครับกลยุทธ์ของท่านได้ผล
ความนิยมของพรรคนาซีเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่าหลังจากการปราศัยของท่าน
เราแค่โฆษณาชวนเชื่อเพิ่มอีกหน่อยแค่นี้ก็พร้อมยึดอำนาจแล้ว วิธีการทำให้ทุกคนโกรธแค้นยิ่งขึ้นคืออะไรฮะ
ขอขัดจังหวะด้วยข่าวสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องรัฐสภากำลังไหม้นี่ไม่ใช่การซ้อมรัฐสภากำลังไหม้อยู่
รัฐสภากำลังไหม้เหรอ
เหมาะเหม็ง
อะไรนะ
ผู้คนกำลังหวาดกลัวแล้วมองหาใครสักคนเพื่อโบยเราใช้ความกลัวนี้เป็นประโยชน์ได้เราจะโทษคอมมิวนิสต์เรื่องนี้ซะ <laughs> ประชาชนจะหันหลังให้พวกมันจากนั้นเราจะได้คะแนนเสียงทั้งหมด <laughs>
ต้องเป็นฝีมือพวกคอมมิวนิสต์สักคนหนึ่งนะ ที่พยายามจะล้มล้างพวกเราชาวเยอรมัน
ยังจะพูดงั้นอยู่อีกเหรอฮะ
ทุกท่านครับผมกำลังจะไปพบเจ้าหน้าที่ผมสัญญาว่าจะจัดการกับบุคคลที่เป็นผู้รับผิดชอบเรื่องนี้ คอยดูเถอะนะพวกคอมมี่
ผู้คนกำลังก่อม็อบเศรษฐกิจกำลังพังพินาศ เราต้องหาวิธีหยุดเรื่องพวกนี้
เย็นไว้เยอรมนีผมมีคำตอบสำหรับทุกปัญหาของคุณแล้วแค่มอบอำนาจให้ผมจัดการเรื่องนี้เท่านั้นแล้วผมสัญญาว่าทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติอย่างแน่นอน
แต่แล้วประเทศอื่นจะคิดยังไงกับเราอ่ะก็แบบนายเป็นที่รู้จักเรื่องบลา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 
แค่เซ็นก็พอแล้วนี่นามีแค่วิธีเดียวที่เราจะหยุดความวุ่นวายนี่ได้นะครับ และไม่ผมไม่ได้พูดงั้นนะ
ฮิตบอลพูดถูกมาตลอดนี่เป็นความผิดของแก
เลิกให้เราเป็นแพะรับบาปได้แล้วไอ้พวกโง่
<laughs> ใช่ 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 ในที่สุดฉันก็ได้มีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ จากนี้ไปประเทศเยอรมนีจะกลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่ง เยอรมนีจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง เยอรมนีจะได้เป็นเยอรมันอีกครั้ง จับพวกกบฏทุกคนเริ่มต้นด้วยพวกคอมมิวนิสต์
นี่มันผิดกฎหมาย
ใครก็ตามที่พูดจาต่อต้านเราจะถูกส่งเข้าไปในคุก
นี่มันมากเกินไปไหมเนี่ย เฮ้ยผมทำอะไรผิดแกมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดอะไร เดี๋ยวนะพวกทรยศไม่มีสิทธิ ช่วยด้วย
<laughs> ผลงานชิ้นเอกเลย <laughs>